อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องครับวันนี้เราอยู่ในสังคมเราจะได้ยินการเรียนการสอนคำหนึ่งที่จะใช้กันบ่อยก็คือศูนย์มุอัลลัฟ เรียนสอนมุอัลลัฟ เคยได้ยินคำถามนี้ไหมครับว่าคนมุอัลลัฟเขาถามผมว่าอาจารย์ครับเมื่อไหร่ผมจะเป็นมุสลิม มุอัลลัฟไม่ใช่มุสลิมหรือทำไมไม่เรียกมุสลิมอยากจะให้พวกเราเข้าใจกันก็คือว่าคนที่สนใจศาสนาอิสลามแล้วเขายังไม่ได้เข้ากล่าวกะลิมอชะฮาดะห์เขาคือมุอัลลัฟ แต่วันที่เขาเป็นผู้ที่กล่าวประโยคปฏิญาณตนแล้วเขาคือมุสลิม ดังนั้นวันนี้เมื่อเขากล่าวประโยคปฏิญาณตนแล้วเราเรียกเขาเป็นมุสลิมได้แล้วอย่าไปบอกเป็นคนมุอัลลัฟเลยเพราะว่าเขามาเป็นผู้ศรัทธาแล้วแล้วเขาคือมุสลิมแล้ววันนี้ เขามีลูกรับปริญญาตรีถึง3คน ก็ยังถูกเรียกมุอัลลัฟมุอัลลัฟอยู่เขาถามประโยคนี้เขาถามว่าเมื่อไหร่ผมจะได้เป็นมุสลิมเหมือนอาจารย์ครับฝากไว้นะครับกับการเรียกเขาเหล่านั้นว่าให้เป็นมุสลิม